คุณนิดหน่อยครับ ทำไมครับทำไมคุณถึงเลือกที่จะมาสอนคนไทยใช้ Mac ครับ
ต้องบอกงี้ค่ะว่ามีคนไทยหลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะใช้ Mac แต่ปัญหาหนึ่งก็คือเขาใช้ Windows มาตลอดชีวิตที่ผ่านมา
เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ถนัดเทคโนโลยีค่ะ มันคือเรื่องที่ใหม่แต่ยิ่งใหญ่และจำเป็นต้องเรียนรู้ เพราะตอนนี้มันไม่ใช่ยุคปลาใหญ่กินปลาเล็ก แต่มันคือยุคที่คนทุกคนคือเมล็ดที่พร้อมจะเติบโต เพราะโปรแกรมทุกโปรแกรมใน Mac มันฟรี ถูกลิขสิทธิ์ และพร้อมที่จะอัปเดตตลอดเวลา มันจึงทำให้เราหายกังวลเรื่องการค้าง การ error ไปได้มาก โปรแกรมมันมีความรวดเร็ว แม่นยำ และก็เฉียบคม แต่พอมันมาใส่ Create แล้วก็ไอเดียของมนุษย์เข้าไปเนี่ยมันเลยกลายเป็นงานที่สร้างสรรค์ ปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยเนี่ยคือไม่กล้าลงมือทำ และการที่มีเราคอยชี้แนะ คอยนำทาง มันเลยทำให้เขาเนี่ยกล้าลงมือทำ